ค่ะสวัสดีนะคะมาเจอกันนะช่องพังน้องแตงโมนะคะ มาดูเช้าเช้าอ่ะแม่แตงโมทำอะไรแม่โมออกกำลังกายแต่เช้าเลยนะคะ อ่ะดูนะคะ อากาศก็ เปลี่ยนแปลงนะคะอ่ะแม่แตงโมกับอละน้อยก็เปลี่ยนแปลงนะตามอากาศด้วยนะคะอ่ะใช่ไหมอละฮะ อ่ะหนูเปลี่ยนแปลงตามอากาศด้วยใช่ไหมเนี่ยฮะ ฮะ นี่นะแม่แตงโมของเราวันนี้เป็นอย่างไรเนาะ หาแม่โมเป็นอะไรครับวันนี้นี่ทางอาหะน้อยด้วย นี่นะคะก็ เช้าเช้านะคะก็อากาศก็หนาวอีกแล้วนะคะ โศกไม่ลูกยืนนิ่งอีกแล้ววันนี้เอออะไร ยีหนูไอ้กีมองกับแม่
โอเคเลย
อะใครเนี่ยฮะอ่าเด็กชายมงคลชัยใช่ไหมครับ เด็กชายมงคลชัยทำอะไรเอ่ย อ่าวันนี้เช้าเช้าอ่าทำไมวันนี้อหนูไม่คึกเลยอะอะไร อ่ะทำไมวันนี้อหนูไม่คึกเลยครับผมนี่ฮะเป็นอะไรครับ โอ้วันนี้อากาศหนาวอะไรเลยไม่คึกนี่ปกติอากาศหนาวอะไรต้องคึกมันถึงจะถูกไม่ใช่เหรอครับ ฮะโอ้ย ยืนหลับนี่ดูนะดูตาวันนี้อหนูง่วง อ่ะทำไมง่วงเร็วเท่วันนี้นี่ฮะเด็กชายแหลมทองนี่ฮะ ฮะวันนี้ทำไมอหนูง่วงเร็วจังเลยอหนูตื่นแต่ตีเท่าไหร่วันนี้นี่ฮะอหนูตื่นตั้งแต่ตีสี่อหนูตื่นตั้งแต่ตีสี่อหนูยังไม่ได้นอนเลยครับผมอหนูเริ่มง่วงแล้วครับ ใช่หรือเปล่าเอ่ยนี่ฮะ <laughs> อันไหนเช็คฟันก่อนอะฟันอหนูขึ้นหรือยังเอ่ย ฮะอะไรอะฟันอหนูขึ้นหรือยังครับ
บางลำเลยตัวสวย
บ่ดิ่ง
บางลำ
นะอูนะไปเบ้อบ่
เออล่างเลยโอ้สองล่างเลย
อืม
สองละสองเนาะ
อะไรวันนี้ทำไมไม่คึกไม่ซนนี่ฮะ มันใช่เหรอฮะอะไรมันใช่เหรอครับ ปกติเนี่ยอหนูจะคึกมากๆเลยนะครับวันนี้ทำไมอะ
ฮึกกันนะปล่อยแต่ที่อ่านตามหลัก
โอ้ยแสดงว่านะคะมาก็เล่นกับพี่อาร์มตั้งแต่เช้ามืดแน่นอนเลยวันนี้อหนูเลยไม่คึกนี่ฮะ โอ้ยแม่โมจ๋าอาสายโยกจริงๆเลยนะคะแม่แตงโมนะคะ โอ้ย อาดูนะคะนมน้ำนมแม่แตงโมก็เยอะมากๆเลยนะคะ อาดูเวลาแม่แตงโมยืนนะคะดูเต้าก็ ชี้แบบอุ้ยดูนะคะน้ำนมก็เยอะมากๆเลยนะคะ ปัดกระตวมในเฮ้ยในไงเนอันไหนเนี่ย เราสั่งใหญ่ ปัดในหมุนในเหรอเนี่ย อ่าได้อะไรใส่ปากฮะ ได้อะไรใส่ปากอีกครับผมนี่ฮะอะไร อ่ามาวันนี้ทำไมอหนู เรียบร้อยจังเลยฮะ ทำไมเรียบร้อยจังเลยครับวันนี้นี่อะไร
ต่างคนเจอกัน
ฮะ
ต่างคนเจอกันว่าหลักนี่ครับพี่ โย
นี่มันเอามาคือติโบมา
นี่โย
ฮะ
โลอะไรนี่ไป
มันก็ตัดกับหลังเลี้ยวโบ หลักสับตีก็สนิทหลัง ก่อนกับเกิดโบยเพิ่มโดเลยละเลยละ
เกิดว่า
เต้ ปลาสับเตบุญนึกล่างนะกัน ก่อนกับเกิดแล้วบอยปลาบุญน่ะนี่ที่นะ งานมุให้ก่อนปลาสารพัดกระดงเนาะ ดิว่าสุมโมนเอาคือไปนานาระดับ เจ็ดปีแบบไหมเนาะดิว่าเนี่ย อ่ะดูนะคะ ไม่โซนนะไม่โซนวันนี้ไม่ค่อยคึกนะคะอาเตขานะคะ อ่ะ <laughs> ทำอะไรครับวันนี้ฮะอะละ
เอาเลย
อะละโชว์ให้แม่แม่เห็นนะโอ้ยโชว์ความน่ารักนะคะวันนี้นะไม่โซนนะคะ โชว์ความน่ารักให้แม่แม่ดูนะคะ
ผมไม่เงินในน้องจามอ่ะ
เอดูนะคะ
เกิดโมเมนต์
อะไรอนุจะขุดหลุมบ่ลูกฮะอนุจะขุดหลุมนะโอ้ย
ไปก็ตัวนึงแบบ
วางจางมากระตวมกระเตาพุง
นั่นหนักเลย
บัวโบยในจิปัดโซมเฮอใน แรงคลิปเนี่ย เนี่ยเบิร์กับก็ตัวมอนจ่าจางมากระตวมกระเตาตื่นเหรอ ลำในยอนละนัดเหาะเตียยงเด้องาเอ้ยตุ อันนี้เคลียแล้วสวีทเหาะตะไมโดกลอยเด้อไหมจูเลยละยอนเหาะตะไมเหาะเตียเนาะ อันไหนไปแอบทำอะไรครับผมฮะ อาเด็กชายมงคลชัย หายแล้วหายไปไหนเอ่ย โอ้ยหายเด็กชายมงคลชัยแล้วนะคะแม่แม่จ๋าโอ้ยหายไปไหนเนาะ เห็นแต่แม่แตงโมเลย อันไหนไปแอบทำอะไรเอ่ยเนี่ยฮะ ไปแอบทำอะไรอีก จะเอ๋ <laughs> มาแอบทำอะไรอยู่ตรงนี้นี่ฮะฮะ อาแม่ว่าแล้วหายไปไหนเนาะ นี่นะคะ วันนี้ก็เรียบร้อยนะเรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้เลยนะคะวันนี้นะคะ ไม่เหมือนทุกๆวันนะคะก็โอ้ยสนมากๆเลยนะทั้งสนทั้งคึกนะคะ อามาวันนี้อ่ะอหนูเป็นเด็กเรียบร้อยครับแม่แม่ครับอหนูขอเรียบร้อยหนึ่งวัน อ่าดูนะก็เริ่มที่จะกินหญ้าได้แล้วนะคะ นี่นะก็ <laughs> อ่าไหนอาจจะแย่งแม่แตงโมเลยอ่ะเดี๋ยวแม่แตงโมจะฟาดให้นะครับอะละน้อยฮะ โอ้ยนู่นอะไรเพื่อนหนูมาเล่นกับอหนูแล้วครับอะไรนู่นเห็นไหมข้างหลังหนูอะเพื่อนมาเล่นด้วยแล้ว อะไรฮะอะไร อะไรอาจจะแย่งแม่แตงโมอ่ะแย่งแย่งแย่งอ่ะแย่งได้หรือเปล่าอ่ะ อ่ะแย่งแม่แตงโมเลยครับอะละแย่งเลย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อะใครตัวอ้วนๆกลมๆเตี้ยๆนี่ฮะ อ่ะดูนะคะ เห็นผ้าห่มนะเห็นผ้าห่มที่นอนไม่ได้เลยนะคะดู อาจะปีน ทำไมเอ่ยเฮ้อะไรจะเน่ฉีกที่นอนอีกแล้วเดี๋ยวไม่มีที่นอนนอนนะครับผม อ่ะเดี๋ยวไม่มีที่นอนนอนเด้อ เด็กชายมงคลชัย โอ้ยวันนี้ทำไมอหนูเป็นเด็กเรียบร้อยจังเลยครับผมวันนี้นี่ฮะ เรียบร้อยเป็นพิเศษเลยมีรางวัลให้หรือเปล่าในวันนี้พ่อคอนของเราฮะทำไมเรียบร้อยเป็นพิเศษจังเลยไม่ซนเลยนะคะ อ่าดูไม่ซนเลยนะครับแม่แม่ครับอุ้ยอะท้องใครเอ่ยทำไมกลมๆอ้วนๆแบบนี้นี่ฮะ ฮะอะไรทำไมกลมๆอ้วนๆแบบนี้ล่ะครับผมนี่ อะตะเอ โอ้ย อาดู อาตาใครตาโตจังเลยนี่ฮะ ฮะอาลูกชายใครครับทำไมตาโตจังเลย